ว่าป้ายแดงเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับ แต่เราขายในราคาไม่ถึง ห้าแสน บาท สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์วันนี้นะครับรถที่ผมจะมานำเสนอเป็นรถที่เปิดตัวป้ายแดงเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับ แต่เราขายในราคาไม่ถึง ห้าแสน บาท เป็นรถ MG GS หนึ่งจุดห้า ที เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะครับ จุดเด่นหลักๆของเขานะครับ ตัวไฟนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ถัดมานะครับยังมีไฟตัดหมอกแถมมาให้อีกด้วยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวล้อของเขากันนะครับ ล้อแม็กของเขานะครับ จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Maxxis ปี สองพันสิบเจ็ด แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้วยความสะดวกสบายอย่างแรกของรถคันนี้นะครับ มีระบบ Smart Keyless ให้นะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มนะครับ ก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้ว แบบนี้เลยนะครับ อ่า ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านท้ายของเขากันนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวไฟของเขานะครับ จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ และด้วยความปลอดภัยของเขานะครับ ยังมีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง สี่ จุดนะครับ นี่ แถมมาด้วยกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ ในส่วนถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องคนขับกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูส่วนของห้องคนขับกันนะครับ ลักษณะภายในของเขานะครับ เบาะหนังนะครับ จะเป็นเบาะหนังหุ้มด้วยหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเบาะหน้าคนขับนะครับ ยังมีระบบปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทางอีกด้วยนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ตามใจที่คนขับนะครับ อยากนั่งให้เรารู้สึกสบายอย่างมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในออปชันของรถคันนี้กันนะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ด้วยความสะดวกสบายอย่างแรกเลยนะครับ ของเจ้า MG GS คันนี้นะครับ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆตัวนะครับ วางไว้อย่างนี้เลย แล้วเรากดเหยียบเบรกนะครับ แล้วกดปุ่ม ก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ อ่า สบายมากเลยนะครับรถคันนี้ โอเคนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ออปชันของเขานะครับ เรามาเริ่มจากระบบปรับอากาศกันนะครับ ระบบปรับอากาศของเขานะครับ จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ สามารถกดออโต้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครร้อนมากก็สามารถปรับได้เนาะ ตามที่เราใจต้องการเลย อ่า แบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในจอกันนะครับ ตัวจอของเขาจะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ซึ่งรองรับระบบ เอ เอ็ม หรือ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม หรือ ซี ดี อ่า และที่สำคัญนะครับ ยังรองรับระบบนำทางอย่าง Navigation System อีกด้วยนะครับ ซึ่งจะให้ความสะดวกสบายเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราจะไปไหนนะครับ ก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลย โอเคนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูตรงพวงมาลัยกัน พวงมาลัยของเขานะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับ สามารถเพิ่มเสียงนะครับ หรือว่าลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยเลย เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ยังมีระบบอย่าง Paddle Shift นะครับ ทำให้เรานะครับ เพิ่มอัตราเร่งได้นะครับ จากตรงปุ่มตรงนี้เลย อ่า ทำให้ขับสนุกยิ่งขึ้นเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และรถคันนี้นะครับ ยังมีระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control นะครับ จะเป็นการควบคุมความเร็วตามรถคันข้างหน้านะครับ ควบคุมความแปรผันนะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับ อ่า ซึ่งยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้อีกด้วยนะครับ แบบนี้เลย ถัดลงมาอีกนิดนึงนะครับ ยังมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แถมด้วยระบบการลื่นไถลและเบรกโฮนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของข้างบนนะครับ ยังมีกระจกตัดแสงนะครับทำให้เวลากลางคืนนะครับ รถที่ส่องแสงเข้ามาจากข้างหลังเราเนี่ย ตัดแสงให้เรามองเห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ ของเจ้า MG GS นะครับ มีอย่าง Sunroof นะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ทำให้เรานะครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารของเจ้า MG GS คันนี้กันนะครับ ความกว้างของเขานะครับ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ไม่ได้แคบมากจนเกินไปนะครับ และรถคันนี้นะครับ ยังมีช่องแอร์ตอนหลังแถมมาให้อีกด้วยนะครับ ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งข้างหลังนะครับ สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ยังมีที่พักแขนนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า MG GS คันนี้กันนะครับ จะเห็นได้ว่า MG GS คันนี้นะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากนะครับ แถมใครนะครับที่มีสัมภาระเยอะนะครับ ยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งแยกพับเบาะได้อิสระ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลยนะครับ แถมใครนะครับที่มีอุปกรณ์เยอะนะครับ ก็ยังแบ่งหมวดหมู่มาให้แล้วนะครับ แบบนี้เลยสิ่งของสามารถใส่ได้นะครับ ตามล็อกของเขาได้เลย แถมรถคันนี้นะครับ ยังมียางอะไหล่แถมมาให้อีกด้วยนะครับ อ่า ถัดมานะครับ MG GS คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับเชื้อเพลิงสูงสุดถึง อี แปดสิบห้า นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ นี่นะครับคือห้องเครื่องของ MG GS หนึ่งจุดห้า ที เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ เรารับประกันได้เลยนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำนะครับ ดูได้จากรูนะครับ อ่า หรือจะเป็นรอยสติกเกอร์ หรือรอยเพจต่างๆนะครับ มีอยู่ครบนะครับ โอเคนะครับสำหรับเจ้า MG GS หนึ่งจุดห้า ที เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ เราขายอยู่ที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรายังมีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยถูกเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือใครนะครับที่กำลังมองหารถรุ่นอื่นนะครับ อยากให้ผมรีวิวรถอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลย คลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวรถเกี่ยวกับรถอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคา สวัสดีครับ